เรียนนี่นะนี่โอเคบ่
มามาเบิ่งลักแหลนนะไปพุ่นไปไปพุ่นเออเบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกัน
เออเบิ่งเด้อ
อืมเบิ่งน้ำกัน ว่ามันตรงบ่หรือจังไดเร่งเบิ่ง
ก็คันยิงตรงก็ตรงนั่นแหละเนาะ
อ่า
โอ้มันก็สุดจำเชือก
หรือว่า
อืม
หรือว่าไม่ตู้บ่
กันแล้ว
เบิ่งน้ำกันนี่แหละเนาะ
มาพุ่นก็ได้ ได้บ่ได้เด้อพุทธบ่บุญ
ได้เนาะ เออเอาบาบุญลงมือ
ได้บ่
นี่
อันนี้คือหมองอันน่ะเหรียญนี่เนี่ย เราจะขุดหมองไหนหมอง
เพราะว่าจะจ้อยที่ อ่าเอาพังอันน่ะท่อของน้ำอยู่นี้แล้วก็เฮ็ดคลองไหลตรงนี้แล้วจะเฮ็ดหัวกั้นนี้
อืม
โอเคแล้วว่าน้องมีปัญหาหยัง
ได้เนาะ
โอเค
เอ
อ่ามา
เขา
อใกล้จะดอก
ขุดจำแล้วเนาะบ่ได้กับผม
ตัวจำแล้วก็พังเอา
เออ
เพราะว่าเพราะว่าเขาขุดนั่น
เอา
เพราะว่าท่อน่ะเอา
ซื้อ
อืม
ลงอันนั้นน่ะท่อนี่เขาถมตายเล่นบ่
แมน เอาเจ้าสิเอาขึ้นขึ้นมาบ่ใช่บ่ยัง
บ่แบบ ผมถิ่มเลยนะ
ไม่เจ้าจะขึ้นมาดมบ่
บ่อัน ผมอัดถิ่มเลยนะ
เออเออก็ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละเออ
เออประมาณนั้นแหละอืม
บ่เห็นเลยนะ
อืมประมาณนั้น เพราะว่า
เพราะว่าท่อน่ะมันสิอยู่พี่แล้วเวลาเราลง
เอออันนี้ขุดเผื่อไว้ลงชื่อที
แมนแมน
ของเบา
แรกคนมุ้ยมุ้ยผัวมันในนี้
อืม
มันของประตูจ้ะ เอ้าเรากับบ่มีเมีย
อืม เออทึกเดี๋ยวนี้
เอาผมมีแล้วกับผู้ชายได้เฮ้ย
มันต้องเป็นในนึงนิดติ
บอกว่าเราสิเฮ็ด
เอ้าก็เราได้เห็ดนี่
นั่นแหละจึงว่านะ เออบ่แต่เก่าเพิ่นมักว่าว่าผ้ามักร้อนแล้วผ้าเข้าขี้เมียง
อืม
ผู้ชายบ่มีบ่มีผัวอันบ่ผู้หญิงบ่มีผัว
อืม อืม
อ่า คล้ายๆว่าบ่มีผู้ผลบ่มีผู้เฮ็ดให้นะ
อืม
อืม
ประมาณนั้น
อืม ตามเพิ่นเว้าดอกข่อยก็ได้
อืม
ก็บุญยืนหน้าจกคักกันดีเนาะ
อืม
เฮ้ยมันบ่ร้อนเนาะ ก็บ่ปานนั้นต
อืมิ ก็มาร้อนก็ฮ้อนมือข่อยเท่านั้นนะติ
อ่า มักอิหยัง
<laughs> ฮะ
แค่ยังเป็นเป็นร้อน
แข็งวักหลัง
แข่งงอกดัง มาพี่น้อง เนาะ มาต่อกันเลยบ่เว่าลำทำเพลงบาดนี้
ยอด
เอาล้านลังซะทางบตูนก็ได้
ได้ เก้าแล้ววะ
เนาะ
ห้องไหนห้องไหนเพิ่นจะได้บ่
จุ่มๆกันแน่หน่อยนึง
ในทางนั้น
เอามาคุยกันเรื่องของน้ำหรือว่ามาโอ้ลมกันก่อนพี่น้องเนาะก็เห็นหลายผู้หลายคนคอมเมนต์มา
แต่นั่นแหละแต่ว่าเห็นตรงนั้นอยู่แต่ความหมายว่า ตะกี้นะบ่อยากบ่อยากคุดอยู่นี้
หาทางบตูนอยู่เนาะก็ว่าเรื่องของน้ำนี่แหละว่าเพิ่นสิเอาจังใด
บ่อยากบ่อยากคุดใกล้เลยเวลาเขานั่งหน้าบ้านนะยังห่มไม้
อะนะเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันอีกเทื่อนึงเนาะ
ทุยทุยนะลุง ความความหมายนะ
กราบสำบายดีและสวัสดีอีกรอบหนึงเด้
แต่ไปคิดว่าไปคุดอยู่พุ่นต่อท่อไปสินะความหมาย
อพี่น้องเด้อ อ่า
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าอ่าลุงว่าบ่เหม็นดอกว่าจังไงคันเห็นของน้ำซึมบ่เหม็น
นั้น แต่บ่มันเพื่อบ่นี่ความบ่นี่บ่นอนนี่แหล้ว
อืม
บ่แต่ว่าจะไปปิดทั้งพื้นไหน
ตักแล้วบ่ฮู้แล้ว แล้วแต่ช่างมันจะเฮ็ดแล้ว
บ่เฮาก็สร้างเพิ่นนั่นแหละบ่บัดนี้บัดนี้เฮาเอาหมองไหนบัดลงอยู่
สายสายหลุดชึมบ่ เอาสายหลุดชึม
คือมาปรึกษาเรื่องห้องน้ำ
อืม
คอยว่าเอาหมองนั้น
ใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอามาเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าสิเอากันแนวใด
ก็บ่ได้วิชาการหลาย
อ่ะสบายดี
บ่แต่สำหรับลุงน่ะลุงว่า
<laughs> โดยเอาสำบายดีสำ
ขุดอยู่นี่เนาะลุงว่าหั่นน่ะ
ทางสาวแตวบ่าว
บายดี
บายดีเด้อ
เตียงนะ
โดยสำบายดีเบิดทุกคนเนาะ
เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดซึมก็มันยันมันหมิ่นตัวนี้นะ
สามสิบเมตร
อ่า
จังไดก็บ่แม่นลุงเอาข้อเป็นประกันแล้วเฮือนลุงก็แห้งใกล้
นี่
จักได้น่ะลุงอันเพราะว่า
มันซึมลงไปเนี่ยเอาไอ้ลีมันน้ำเนี่ยมันอยู่สามสิบเมตรบ่แม่นว่าน้ำสิเทิงอยู่เทิงได้ลงไปอยู่ข้างล่างน่ะมันสิมีกิน
อืม
เพราะน้ำนี่เพิ่นเวลาเวลาเพิ่นสิเจาะเพิ่นต้องตรวจก่อนแม่นบ่หม่องสายน้ำมันอยู่หม่องใดหม่องนี้หม่องนั้นเพิ่นบ่ได้เอาน้ำอยู่เทิงนะว่าติเพิ่นเอาน้ำอยู่พื้นพู
แต่แต่แต่ช่างแล้วเราว่าว่าอันเรา แน่นอนเราว่าถ้าเจาะอันเอาลงใกล้นี่นะนะ แต่ที่ได้แฉกคอยบ่กล้าเถียงช่างแล้วเนาะ
แต่ว่าลุงว่าบ่บ่แม่เต็มที่นะน้ำช่วมซึมนี่มันเต็มที่ได้ประมาณหก
เออ
หกเมตรเจ็ดเมตรถือว่าสุดละ
อืม
จากแล้วบ่บ่ฮู้อันนี้เพราะว่า
มันก็มีดินกั้นกองอยู่
เอฟ ซี ก็คอมเมนต์ได้ลุงสิให้เว้าได้ซะ
ว่า
อ่า
บ่อยากให้หม้องนี้เนาะเพราะว่ามัน
เออ
อืม
โอ้ถ้าถ้าอยู่พุ่นนั่นไกลซำนี้นั่น
ยัน
เพราะว่ามัน
ลุงมันนี่ประมาณห้าเมตรนี่บ่เป็นหยังคันว่ามันประมาณสองเมตรหรือเมตรนึงนี่อาจสิมีสิทธิ์
แต่ว่าไกลอยู่
เพราะว่าถ้าถ้าว่าพูดว่าถ้ามันไปนะ
อืม
ถ้ามันไปลีนะ สิอยู่พุ่นก็ไปคือเก่ามันต้องลงมันลงต้องลงคือเก่า
โดย แม่นอยู่ไสก็
แม่น
เพราะเพราะเพราะว่าถ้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 าที่ถ้าที่อยู่ใกล้นี่ก็
ลงคือเก่า อยู่พุ่นก็ลงคือเก่าต้นรูพุ่นก็ได้
อืม
เอ่ออยู่ใกล้อยู่ไกลมันก็ล่วงล่วงหากันอยู่
โดย แต่ว่าน้ำน่ะเพื่อสิพอจักสามสิบห้าเมตรช่วมซึมนี่จังได๋มันก็บ่ฮอดสามสิบห้าเมตร
ดึกจำติ
จักอันนี้เพราะว่าตอบให้ว่าบ่ลงเห็นเลยแต่เขาเห็นอยู่อยู่เบ้าไรเนาะ
อืม
ใครก็บ่เห็นช่างก็บ่เห็น
มึงไปเห็นนะ
อืม
คอยว่ามันไกลอยู่ทำทำไมอยู่ทางพุ่น
อืมเพราะว่าเขา เพราะว่าเรื่อง เรื่องฮอดบ่ฮอดก็อาจจะเปอร์เซ็นต์มันอาจจะ อะไรที่บ่ฮอดแต่ว่า อาจจะหลายปีไปมันจะไม่อาจจะ ปนเปื้อนมีซึมมีหยังนะ
อืมยันมันซึมลงไปอยู่พื้นเนาะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าเขาใส่ตลอดเนาะ
ประมาณนั้น อืม แต่ความคิดพร้อมมาแหละ
เออ
ว่าไงความคิดพร้อมมาแหละ
มันกินเฮานะ
อืม
มันแบบทีนาเขาเออเอาเออลงนี่แล้วบัดอันนี้
มันมัน
อืม
ออกมาบัดแปลงพันธุ์ไม่ทีนามัน
อืม
เฮ็ดเฮ็ด
ประมาณนั้น
โดย
เฮ็ดเฮ็ดอะไรซั่น
มันก็อยากขมิ้งขมิ้งหน่อยนึง
มัน มันมันฮอดห้าเมตรผู้ใดนี่ลุงว่าเนาะคันว่าจะพูดได้คัน
<laughs> อ่า
นั่นแหละอย่างว่ามันหลด
นี่นะห้าเมตร
แม่นจากนี่ไกลอยู่เด้
จะใช้ใช้อยู่นะ
โดยไกลอยู่
โอ้
ไกลเติบอยู่ไปพุ่นน่ะ
อ่ามันบ่ได้ใกล้กำคือว่างจอจ้อยยืนนี่แม่น
บ่คำว่าบ่คันว่าซ้ำซ้ำซ้ำกะละมังหรือว่าซ้ำเสาจ้อยยืนนี่ก็ยังยังอันนี้อยู่นะ
เนาะ อืม
อืม
แต่ว่ามันไกลเติบอยู่ได้
พุ่นแล้วพุ
โดย
นั่นมัน
เฮ็ดอยู่ไสเพิ่นเนาะ
อืม อย่างว่ายังมีตีกันไม่อยู่เด้เบาน้อยเชียงใด
โอ้ โดยโดยโดย
อ่า
ไกล
เพราะว่ายังบ่ลงโต
คันยับข้างหน้าไปข้างหน้าว่าเตียงหันมองนั่นนั่นลุงว่าบ่น่าจะมีปัญหานะ
อืม
ครั้งแรกนะเขาว่าเอาอย่างนี้
โดย
โดยเมื่อ
เอานี่แหละแต่ว่าพอพูดมา มัน เพื่ออนาคตเนี่ยมันมี
บ่ทั้งทั้งข้างนี่บ่บ่คักปานใดทั้งข้าง
มี มีกระทงกระเทิบเลย
โดยทั้งข้างนี่บ่คักปานใดแต่เอาเอาหม่องนี้
มองนั่งลิ้นแบบนี้มันหลุดนะ
โดย
เออ
คันเอาหม่องเจ้านี่
อืม
ถึงถึงมันจิบมินมันก็แบบไม่ใช่นามัน
บ่คักปานใดมันนี่เนาะ โดยแม่นบ่คักหม่องนี้น่ะคันเอาคือเอาหม่องพี่โลดนี่
นะ เพราะว่าเมื่อกี้เขาว่าเอาไว้ทั้งหลังแบบช่างว่ามันใกล้ฮะ
โดย
อืม
ทำเอาเอาทั้งข้างไปทันนะ
ทั้งข้าง
แรกๆกระดินเมื่อกี้เขาเอาพุทธ
อืม
อืม
โดย
อืมว่ากันว่ามัติกันเอาพัน
ข้าง ข้างทั้งนั้นบ่ ข้างทางนั้น
อืมแต่ว่ายายจอยยายเตี้ยนี่เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมักนอน
จะเจอจะเตี้ยเข้า
เออ
ตรงนี้
มาว่ะ
เออ มาพี่เจ้านั่น
อ่า
จะเจอทั้งเตี้ยว่ะเนาะ
เออ
เอออยากได้ที่มังมังนอนมังพี่
เออนอนหันหุ
เพราะว่าที่น้องพี่ไปเฮ็ดห้องน้ำอยู่พุ่นมันก็สิ
มัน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 
กั้นชอกๆแชกๆแบบนี้
เออ
คล้ายๆตามฮอตแล้วบัดนี้นะ
อ่าบัดนี้เฮา
คัดกันบัดนี้
มันคัดกัน
เฮาอันเอาห้องน้ำอันพังพี่พังเดียวกันน่ะตัดเอาตัวนี้ชื่อแล้วก็
โดย
ก่อยาวเลย
แม่
แผงเดียวกันเลยนะว่าแล้วก็
อ่ามันก็งาม
โดย
แมน
บัดมาพี่มันปัญหาแล้วบัดนี้น่ะ
คัน คันว่าคันว่าเอาติดกำแพงหม่องตีนจะเลยนี่นี่ลุงว่าไกลเติบเดียวเตียงคันสิเอาอยู่หันมันก็ห่างกันจักเม็ดบ่ฮอดเม็ดซ้ำ
อืม อืม
จัง
ห่า
แมน
ก็นั่นแหล้วนี่น่ะ
โดย
นี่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 
เฮ้ยเฮาว่า
เอาทั้งหลังบ้านซะ
สมมติว่าเอาเนาะให้ให้ให้เบิ่งเขาเขาว่าฮอดแล้วห้าเมตร
แม่นอยู่มันไกลเติบอยู่เอาเม็ดมาแทกมันก็ได้นะห้าหกเมตรพู
ห้าหกเมตรปุ่มจักปุ๊ เนาะ
โดย
บ่อยากบินนอนหัวตะเวนตกบ่
อืม
อ่าเปลี่ยนแล้วไปเลย
บ่แต่ว่าแต่ว่าคัน
ก็บ่ปิ้นไปใต้ก็เป็น
เออแม่นแม่น
เพื่อนข่อยยังปิ่นได้สะจอยรับกักปัญญังตีเต็มแจ้งไว้ข่อยน่ะ
เป็นหยังดี
เบิ่งรถเฮือนข่อยน่ะหันลงไปครึ่งสิ
ก็
ไปกดเข้า YouTube เขียนเข้ามาค้นตื่นทำ
สมมติว่าการห้องอยู่พุ่นแม่นบ่
อาจารย์เบียร์ ไป
แม่
เจ้าก็บ่ต้องนอนปีนอยู่พุ่นเจ้าก็บ่ต้องปีนมาพี่ก็ได้บัดนี้อ่า
ฟังรถ
อ่า
บ่เฮาเฮาก็เอาปินมาพี่ก็ได้คือกัน
โดย
ได้เบิด
ได้บ่มีต้องแจ
เพราะว่าถ้าถ้าเหมาะเหมาะเจาะอีนะคืออยู่ฮะ
เนาะ
แม่นเพราะว่าเพราะว่าพวกนี้นะเฮาเอาไว้เจนะไว้เจเจชุดเลยแหละอยู่พุ่นเลย
แอบแอบแอบ แอบแอบแน่หน่อยนึง
เพราะว่านั่นมันเป็นแจที่แคบ
แม่นแล้วก็ แม่นเจแค่แล้วก็น้ำเชียร์เอาลงพุ่นไล่ขึ้นพุ่นเลย
อ่า
มันเป็นแจที่แคบเขาบ่ได้เฮ็ดหยังอะ
วางวางท่อไหลออกพุ่นเลยเนาะ
เหมาะสมสุดแล้ว
ต่อไปอันนี้มันต้องเป็นหน้าบ้านนะมานี่มานี่มานี่
แม่น
มันจะที่นั่นนะ
เผื่อมีงานมีการก็กลางเต้นอย่างๆเนาะ
แม่นแม่น
มาตีไม่เหยเอามอง
มันสิประมาณ
แต่
อ่า
ได้
แต่หม่องนั่นน่ะลุงว่าบ่บ่คักบ่ได้คือบ่เตียงว่าแล้วทางนั้นมันเป็นข้างอ่ะบ่ค่อยงามแต่มีหม่องสองหม่องนะหม่องหม่องหม่องบ่เตียงอยู่ยืนนี้กับหม่องฮัด
อืม มอง โดย
กันมาฟังนี่ก็มีแต่หม่องนี่แหละ ฮะสรุปเนาะ
ต้องว่าใจเย็น
ยังบ่ทันได้ชุบเลยเนาะ
ยังอยู่ไหน
เลยจะลบ
ยังอยู่ยังอยู่
เพราะคำว่าคำว่าอยากได้ของน้ำที่ก็ฟังท่อตรงนั้นออกไป ฟังฟังนี่ไปเลย
รอดรอดไปเลยสิ
ลอดคานไปเลย เอาเจาะ
ช่างเลย
เจาะ
มานี่ก็หน่อยนะไอ้หาหน่อยนึง
เนาะเอิ้นเออเออเอิ้น
มีให้มัน
เอา
เอิ้นแล้วมาเบิ่งมึงดู
จบครับ อ่า
มันจะได้ลงมติกันสักที
เจาะคานไปนี่ก็ ไหลน้องโอ้โหนะ
เนาะ
เอาทางนั้นเลย
ทั้งนั้นกันเลย
ไปพุดบ่
เอาจะคุยจับเจือได้เนาะ หากแต่ว่าเห็นดีน้ำอยู่ทางหน้าส่วนตัวบ่ตูนมันอยู่แมบแน่นอยนึง
ว่ามันคือที่ใส่ยังไม่ได้ทั้งนั้นเนาะ
แม่น
แม่
ถ้าสมมติว่า
โอ้
โดยสำบายดี
เอามาสิ
ให้สั่ง
วิชาการ
อ่า บ่บุญนี้ตกแล้ว
ใช้การใหญ่
อ่า
เออใช้การใหญ่เฮาอ่ะ
เอา
อืม
ผมเป็นนักวิจัยเนาะ
มันเป็นนักวิจัยได้มือนี่
เออ วิจัยมันเชื้อโรคพวกนี้
อืม อย่าได้
คือคือไผไผเรา
อาหารและยา
อืม
ออกแบบว่า เฮ็ดของน้ำหม้องนี้ต่อท่อลงไปพุ่นน่ะขุดขุดอยู่ฟังพุ่นนะพ่อเพิ่นว่าเฮ็ด
พอได้อยู่บ่
วางท่อเอาบ่
พอได้บ่หรือว่า
ได้
ได้ปะ
ได้คันถ้าว่าขุดคุมแหละเดินท่อก่อนเดี๋ยวนี้บ่ทันเทพื้นเนาะ
แม่
แม่นแม่น
เออได้ได้บ่เป็นหยังแม่น
ต้องวางท่อก่อนเนาะ
บ่บ่มีติดข้างมันบ่
บ่
หมูติดข้าง
ท่อท่อร้อยเนาะบ่ง่ายมันบ่ได้หลายเม็ดปานใดคัน
แก้ได้
เออเออ
วางไปทางนั้นนะบ่เตียง
บ่ระยะแต่นี่หามันจังไผพอเขาเฮ็ด
บ่
เออบ่เชื่อแลเจ้าขี่ลงไปแล้วส่งกับคน
ฮะ
เขาจะเก็บเนาะเอาขอโทษนำแต่ส่งเฮือนที่ต่างประเทศเขามาสร้างกันเลยแท้จริงบ้านเขาอยู่พ้นเฮือนเขาเจ้าเขาว่าคุ้มอยู่พูนเออ
เอากองมันจะไปให้ไกลกว่าเฮาว่าบ่ได้ซั่นน่ะ
ต่อท่อเข้าไปก็นิ่งเพียกแล้วเนาะจับระดับก็ทอกน้ำเช็คเบิ่งเรียบร้อยก็ต่อ
เออ
อ่าอ่าอ่า
ท่อหัวตะโคกนะเราว่าผ่าน
อ่า
ค่อยก็ว่าโอเคแล้วก็ค่อยก่ออยู่แจก็ไป
บ่บ่บ่ข้างบ่
บ่
เฮือนเฮือนเฮือนยังตุกเด้เว้าถึงน่ะ
บ่ค่ะ
อืม
ที่ว่าทุกข่อยเฮ็ดกับบ่ลีน่ะ
อยากให้ไกลมันเป็นไปได้
แม่นครั้งครั้งแรกนะเฮา
ก็ซ้ำ
แม่น
เฮาเฮาเฮาว่าสิเอาเอาอยู่พี่ไหนว่าซั่น
อ่า
มันกระเด้งได้ว่าซั่น
เคย
<laughs> น้ำมัน
เออ
ยามมันไหลบ่ฮอดบ่
เคยบินมาเขาเจ้ามาก็ใส่อยู่
ว่าคำน้ำโอหนึ่งบ่บ่
ขุดคุ้มก็ก่อข้างแน่ก็โบกเบกเฮ็ดนั่นข้างแน่ได้
แต่แต่ได้แม่นบ่สร้างรับประกันว่าได้
รับประกัน
รับประกันเนาะ
แม่น
เออเออเออ
เพราะว่าเฮามันสูงแล้วเนาะตอนนั้นเจาะเข้าไปเฮาก็ลงไปพุ่นมันก็
โดย โดยแม่น
อ่าอ่า
คือใส่ค่านี่แหละมันนี่แหละ
อ่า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 
ก่อนเฮาสิติดหัวสะกอกสะโพกเฮาก็เช็คเบิ่งเรียบร้อย
บ่อุดบ่ตัน
บ่มีโอเค
เออเออเออ
แม่นเฮือนน้องตุ๊กแม่น
ใครอยู่
อ่าอ่า
อยู่ข่อยเฮือนเฮือนแม่น้องโชคน่ะไกลเด้
เนาะ
แต่ว่าคันแนวนี้แหละบ่ไปต้อง
บ่เตียงเอ้ย
อ่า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 
แนวนี้นั่นนึงนะ
ให้มันไล่องศามันบ่
เออองศาแนวนึง
สำคัญ
ประมาณสี่สิบองศา
อ่า
เออมันก็แนวมันแหละเนาะไปสิเฮ็ด
อย่างที่ได้นะแนว ว่าอยู่นี่
อืม
ช้ำกันก็บ่ไหวแล้วเฮ้ยบ่
หรือว่า
แม่น
ห้าสิบหรือหกสิบอยู่พุ่นมันก็ เข้าไปเลยดิมันก็ค่อยๆไปเลย
เออเออเออมันสูงอยู่แล้วนี่
อืม
แม่นมันสูงเอามา
มันสูงอยู่แล้ว
ถอก
ตั้ง
แม่นบัดบัดเพื่อเฮาตั้งหยัง
น้ำมันกุ๊ก
อืมเฮาพังลงไป
เนาะ อ่า เฮาก็ขุดคุมรอดเลยนี่
มีแต่อยู่ในหันเขาระยะกระทมดินเนาะ
วางท่อไป
ระยะทมดินแล้วก็ปลูกฝังใส่นั่นนี่แหละคือว่าอนุรักษ์ต่อไปมันก็ไกล
บ่หักคำมาคือคำคำมาว่าคือสิไปพูดเอาเอาลงนี่ง่ายกว่านี่
ใกล้กว่าเนาะ
เนาะ
เนาะเฮาว่ามันใกล้
มันสิใกล้กว่า
ก็ได้
แม่นอยู่เจนี่
เจาะลงนี่เนาะ
เลย
เจน่ะ
ง่ายกว่า
ได้คือกันได้
คักกลัวเฮาว่า
โทษลงนี่รถทะลุเข้าลงมานี่รถนี่ตั้งลงมานี่รถนี่
เพราะว่าเอาอยู่นี่แล้วไก่
นี่รอดไปนี่ เนาะ คืออยู่นี่
นี่ละ
เพราะว่ามันมันมันเอฟเอฟซอกดีผู้ดีได้อยู่นี่นะ
ฟ้าไปพุ่นเปลืองท่อชักมันยังอีก
เออ
อ๋อนี่ใครเน้นี่
ถึงห้ามัน มันอุบิเหตุมามัน มันบ่ไปได้จ้ะ
เออ
เออ
กินเหยอะ
ตันจูรูว่าเดี๋ยวโป้ตาย
กินพักลายบ่
เออ พักใครอยู่
ห้องน้ำมันต้องอยู่ทางนั้นบ่เจ็ด
ห้องน้ำอย่างได้ทั้งนั้นนะคือความหมายจะได้ห้องพุ่น
ได้เส้นสมุนเขาเทพื้นเทยังเอาของงอกมาวางไว้เลย
อืม
เฮงมาผีไปเลย มานี่ตอนนี้ประมาณมองฮอดบ่สี่เมตรอันนี้มัน
ประมาณประมาณประมาณ
บ่บ่ประมาณนะสี่เราได้เพราะว่าห้องสามหนึ่งมันก็ฮอด
ฮอดฮอดฮอด เพราะว่าห้องหนึงมันสามเมตรเด้
เออ การแทกระยะเข้าไปใช้บนวางโควิดอยู่หั่นก็จุด
อืม
สี่เมตรเนาะ
ที่ว่าอย่างกีฬามันมีอยู่สามสิบปลายเนาะตามวางอยู่หั่นก็ทางมานี่คือสามสิบห้านี่เขาก็ยองสุที่แล้วก็อยู่ในหันจุดปล่อยทอทั้งมันนี่เลย พอแต่ว่าของงอขึ้นมาใส่หันซกเข้าไปหัน เขาใส่สะดวกแล้วห้องกระน้ำมันโอเคแล้วเขาจึง เจาะท่อเข้าไปได้จะได้อยู่
อืม แต่ว่าได้เนาะ
ได้โอเคสมก็มันสูงได้ก็มันต่ำแหละ
อื ม
บ่ได้
อย่างยากเนาะ
แม่น เพราะมัน
มันเหตุจุลู
จะรู้
เออมันกาลำบาก
อ่า
บน
บ่แม่นหยังเข้าไปรถนั่งชมอยู่มื้อใดสิลงติ
เออบ่ได้บ่ได้แต่ตัว
นั่งพอให้มันลงบ่
<laughs> นั่งเฝ้าให้ลงนี่บ่ไหวเด้เนาะ
โอ้แท้เลย
เออ
ใส่น้ำมันกุ๊กแล้วลื่นรอลื่น
อ๋อบ่แม่นหยังจันว่าหมู่เข้ามาหลังเด้
คันว่ายกตัวอย่างเนาะคันระยะนี้ ขอโทษแต่แนวเดียวเนาะว่าสิ่งที่อุดตันแต่ว่ามันละลายบ่ได้แหละตัวนี้มัน
โดย อ่า
จะเป็นบ่ได้
อืม
เออมัน
แม่น
เออแนว
ก็แนวมันแหละ
เอออย่า
แนวแนว
เนาะเออ
ไล่บ่ได้
มันตัวน่ะ
บ่สิเฮ็ดได้ใดมันก็อันนั้น
อ่า
เป็นผ้าอนามัยอนามัยที่บ่เปื่อย
คือเก่าแล้วตัวนั้นน่ะ
แมนแมน
นะ
โดยโดย
อุด
นะส่วนหลายก็
นั่นก็เรียบร้อยแล้วแหล้ว
บ่ว่าเฮ็ดไผสิกินอิหยังลงไปปานนั้นจนแนวบ่เปื่อย
ยันว่าบ่บ่
อืม
บ่จ้อย
ได้เนาะ
บ่แล้วเจ้าจ้อย
อ่า
บ่อยากฟังเนาะว่าขอโทษนำเนาะ
พุ่นแหละ อืมอืม
บ่อยากฟังมันแหลกลงหันเลยลงเทื่อเราบ่ใส่มันผู้อื่นใช้นะ
โอ้บ่ได้ บ่ได้ได้แบบนี้
ยากได้
เรื่อง
ต้องบอก
ยากยาก
ห้องน้ำพอเคยไปเกาะไปยังแล้วตัวนี้หั่นนะแต่จริงแหละที่ว่าขอโทษนำท
อืม เอ อ โดยี
มงานผ้าอนามัยของเขาเจ้ามันบ่เปื่อยได้แจกลงไปหั่นแหละก็แล้ว
บ่ยากตัว
โอ้มันแนว
แล้วดิน
นั้นยาก
ร้อย
กินแล้ว
เออเปื่อย
เปอร์เซ็นต์
ใช่
บ่ได้แล้วตัวน่ะ
วันนี้เป็นหยังบ่ลงนะเลยไปเบิ่งไปเกาะไปดึงโอ้สาเหตุเลยแต่ตรงนั้นได้งัดได้แก้ขึ้นบ่ว่าเป็นต้นเหตุกะ
อืม
ของเขาแต่ว่ามีปัญหาเขาเคยไปแก้นะ
อื
อื
เป็น
ม
นั้นซื่อๆ
ม
โอ้ยมัน
ขอสู้กันฟัง
โดย
คนบ่จักอีหลีนั่น
แม่นแม่นแม่น
แม่น
แม่นคนบ่จักแท้นั่นน่ะ
แต่ส่วนหลายก็อยู่ในห้องสาธารณะ ของรวม
ไปเฮ็ดเด้อ
มันมันได้เป็นนะเว้าเพื่อไว้เด้อนี่เด้อบ่
แม่น
โดย
เป็นหยังดอกอันนี้นะ
ไปเฮ็ดก็ดึงออกมานี่เฮ็ดผ้าอัดปากเจ้าเด้อ
<laughs> อย่าได้อเจ้าจ้อยได้
เฮ็ดโลดติ เออ
เนี่ยฟังเด้อ
บ่ความง่ายเนาะว่าบ่ได้อันนี้ก็บ่เป็นหยังได้ได้
อืม
บ่บ่บ่อันบ่บางคนก็บ่จักนั่นแหละบางทีเขาบ่จัก
แม่นแม่นแม่น
คิดว่ามันสิเปื่อยแม่น แต่นี่ฮู้อยู่ดอกอันนี้ได้เที่ย
อืม
เพราะว่าเพิ่นเคยไปหั่นไปนี่นะ
แม่น
คำว่าอยู่แจ้ยังว่าเยินแต่ว่างตัวนี้ก็ได้อยู่แค่ตัวนี้ท่อมันก็ชีแมตอยู่แล้ว มันก็โผล่มาแล้ว
พอดีเลย
อืมเฮาไล่ไปหุ่นห้าสิบให้เหลือมาพี่ห้าสิบเฮาก็พอดีซบเข้าไปแล้วพอ
พอดีแอบแอบกับแลนพอดีนะเนาะ
โอเค
อ่าตามนั้น
ตามนั้นเนาะ
แม่น
มิด
อ่า
อันอันน่ะคุยกันเรียบร้อยบัดนี้
อืม ลงโตแล้วอยู่นี่เนาะ
มันติแล้วบ่
มันตีแล้ว
เออใครอยู่
เออเอา
เพราะว่าคืนนี้มันค่ำ
<laughs> บ่
อืม
เออมันก็ได้บ่ค่อยฮู้เรื่องปานใด
มันแนมแนมภาพบ่เห็น
อ่ามันบ่เห็น
เมื่อคืนนี่บ่เห็นเนาะเมื่อคืนนี่
เออ
เออ
<laughs> เออทั้งหมดตูนบ่ได้เข้ามาเบิ่งน้ำเมื่อวานนี่พี่น้อง
ให้ไปแล้วนะ ไปเลย
อืม
พอได้แต่เบิ่ง
โอ้อ๋อบ่แต่แรกพุ่นเนาะ
เนาะ
ตะลนอะไร เออ
เอาอันนี้ว่าเรื่องห้องน้ำพี่น้องเอ้ยบ่อนขุดเนาะ
ยังอยู่หรอกข่อยนะ โดย
เออบ่อนขุดหลุมเนาะเออ
ก็มีแต่บ่บ่มาน้ำปานใดแล้วบาดนี้
ขุดบ่อนนี้เนาะ
มีแต่ว่าปะแล้วบัดนี่ ปะก่อนเด้อ
เออจักหน่อยมันก็แห้งกันในหันบกก็มีเพิ่นเจ้าอ่านี่ก็สิเอาแบบฝุ่นบ่ให้มันซึมเข้าหรือว่าขุดไว้ก็บ่ให้น้ำไหลเข้าของมันถึงซื่อๆน้ำหั้นนะแต่จริงอยู่ลุ่มมันก็
แม่น
บ่เป็นไปได้ดอก
ยังยังยัง
เพราะว่าเฮาคลุนแบบเดียวกับเฮาอะนะเฮ็ดหยังอะไรอันหนึงหั้นนะแบบว่าขอโทษน้ำควายแบบขี้ต้มหั้นนะแต่จริงอยู่พื้นมันก็
อืม
บ่เป็นหยัง
แก่น
โดย
เที่ยวรถเที่ยวทาง
ติอยู่ข้างล่าง
ยัง
นี่ตะกี้ฝนตกมาเป็นหยังจะเปื้อนทางเฮาเพราะ
แก่น
อ่า
ว่าดินมันแน่นอยู่เทิงเด้น้ำมันก็เลยค้างอะนะ
อืม มันมันหาหม่องซึมบ่ได้บ่
เออมองซึมบ่ได้
บ่ได้มีน้ำเงี้ยคักอยู่ไหน
อืม
เนี่ยครับบอกโอ้
โอ้ย ดังบวกบวกอ่า
โอ้ ทั้ง
มานี่ก็
ทั้งนี้ทั้งทาง
แม่
ทั้งทั้งแง่ทั้งตำ
ฮอดบ่แล้ว
ไม่ยากว่านี่คุดคุดมันนี่มีน้ำใส่มันออกบ่ออยู่นี่ก็สบายมันบ่บก <laughs> เขาก็ได้ชกไปฮดตอนนั้นต่ออีก
อื
คักแล้วคักแล้ว
ม โดย
แทกมาก็นั่นอยู่ มันก็อิ่มแล้วพออิ่มโตแล้ว
บ่คำว่ามันพอได้เฮาก็จะเฮ็ดให้มันถูกใจกัน
แม่นแม่น
ผู้ผู้อยู่เด้
แม่น
เฮ็ดเรือนตามใจผู้อยู่ผู้อยู่ตามใจผู้นอนเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
โดย
อ่าคือเรามักสุดทางนั้นก็ที่นอนห้องนอนอยู่ห้องนั้นก็ที่
บ่ได้ มันมันก็
ที่ที่จะหาจัดให้
แม่นจัดไป
อ่าแต่ว่า
เออถึกแล้ว
ห้องน้ำอยู่พุ่นต่อทอมานี้
โอเค ถึกอยู่นอน
โอเคเนาะเออ
กิน
ตามนั้นเนาะ เอ
มีแต่วางแค่แล้วก็พุดไว้
อ
พูดแล้วป่าน
ใช้อันวัดวัดวัดไว้มึงดูฮะ
เอาคันละที่ห้าว ฮะ
ขนาดเพิ่นนะ
เออวัดมามาสามารถมา
เออเอาตลับเม็ดวัดมาหมายไว้หมายไว้
แต่ดินอะไรเรามาเบิ่งเลย
เออหมายไว้
มีเปียกเอาให้เปียกเขาได้เปียกกันดา
มัน
เชื่อมา
มันต้องวัดไว้ก่อนไหน
บ่แนวมัน
มีเปียกเชือกก่อน
งั้นเวลาเขาขุดมันจะสบาย
แม่น
ว่าที่จริงก็คือข่อยเว่าเนี่ย เอาพุดกว้างหน่อยหนึงก็ได้เพื่อเอาลงง่ายแล้วเฮาสิถมขึ้นให้เพิ่นอยู่
มันอยู่แถวนี้เนาะ
แม่นถมอยู่ เอาเอาพังตะหัวมากอะ
ทางนี้บ่บ่บ่เป็นหยังไก่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามันมีคาน
อ๋อ
อืม
สำรองอยู่แต่ว่ามาเบิ่งแล้วก็เฮาเฮ็ดกันให้มันแข็งแกร่งมันก็บ่เป็นหยังคันเบื้องนั้น
โดย
เพราะว่า ระยะที่ว่าน้ำตกน้ำหยังเฮาก็ได้เทกันปอกกันเปื้อนให้มันบิด ไปพุ่น
อืม
ส่วนหลายคันน้ำใส่หลายมันหงหลายเฮาก็ต้องเฮ็ดคลองระบายให้มันบิดไป
อืม
ของท่อ
คำคำว่าพังท่อลงไปท่อน้ำเสียก็คักอยู่มันค่อยลงพุ่นเด้
มันมันค่อยเนาะ
แม่น
อ่ามันค่อยลงไปทั้งส่วนพุ่นแล้วมันง่ายอยู่
เราอยากฟังก็มีในบอกในบอกพอเฮาเฮ็ดร่องอนามัยสำบาย
แมน
พูดในรวงเลย
พังเป็นร่องไปก็ได้
มันได้พังลงเดียวพุดพักเลยฮะ
อืมน้ำใส่สิเนาะ
เออมันเฮ็ดเป็น
โอ้ย
แมนแมน
อ่างเป็นหยังไว้เฮาก็ตักใส่ได้พุ่นได้
อืม
สบายเลยแล้วเนาะ
ถ้ามันบ่งามก็ดูดขึ้นมาใส่รถติเฮ้ย
อืม
ฮะ
ดูดใส่รถเนาะ
บ่ได้บ่ได้รูดเลยหูหวดลงเลยเลย
ผูกใจหัวสาวแล้วจัดแล้ว
<laughs> หวดได้บ่
บ่เห็นบ่ผักกับเจ้าอันน่ะอันน่ะเนาะ
บ่ได้ดูดแล้ว
หวดลงรถดิ
อันกระหล่ำกระลิมนะ
เออ
นะได้แล้วนะขอบใจนะ
โดยโดยโดย
โดยพ่อโดยโดยโดย
โดยโดยเอาขอบใจหลายๆเด้
ขอบใจขอบใจใคร
อ
ไปลุยต่อเฮา
อยู่หรอกอ่าเราว่าเฮ็ดได้เราว่า
อ่ะพี่น้องเอ้ยมิติกันเนาะเรียบร้อย
อืม
มัติ
พี่น้องเออมติ
มติมติ
มันมิติ อาจารย์ก็ได้
<laughs> มิติใหม่ติ
อืมอ่ามีแต่ว่าครึงไว้เดี๋ยวจะได้ฮู้ว่าจุดใดปักหลักไว้เดี๋ยวจะได้ขุดถึกบัดนี้
อ่า โดย โดย อ่ะอยู่บอนนี้พี่น้องเอ้ยนิ่งเพียกก่อนเนาะ
เลย อืม ตึงตึง
เสียมมา เจ๊
ตึง
เออเจ้าก็มัดเลย
เออ สอนบ่แน่น
ตอกลง
เจ้าก็
เอาเจ้าก็ตอกแล้วเฮ้ย
นะ
บ่ไล่ไปตอกให้นี่
<laughs> เมื่อคืนนี่มืดเมื่อคืนนี่
แม่น
เมื่อคืนนี่มืด
เมื่อคืนนี่มันมืดพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็ได้คุยกันยังบ่ลงโต
คุยกันเฮาบ่ลงโตคือนี่สิ
เออมันก็มีแนวเว้าแนวคุยแต่ว่า
อ่า
อืม
พอก็เห็นแต่ทั้ง
เว้าถูกต้อง
ให้สิเว้ามือเดียวเลยจบเลย
อ่า พอเพิ่นว่า
ก็ต้องมี มีอันปรึกษากันอีกเนาะ
โทรบอกอยู่เมื่อวานนี่พี่น้อง
มีแนวเว้าแนวว่าพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นแต่ว่าก็ได้
เออ
เนาะ
ตื่นมาพอแล้วว่า
แบบว่าหลาย
อืม
นะฮะ
หลายคนหลายแบบเอ่อเนาะอยากให้
อืม
อ่าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะว่าบ่อนใดมันเหมาะสมหั่นนะ
อืม โดย
เออบัดนี้ก็ได้แล้วพี่น้องเนาะอยู่บ่อนนี้แล้ว
เสียดซุยเนาะเฮ้ย
แม่น
ประมาณจักเม็ดนะพอเตียง ฮอดฮอดฮอดบ่เม็ด จากจากจากลักเรียนไป
เน้นหาคิด
แม่บ้านเม็ดห้าสิบเนาะ
โดยประมาณ
เออ
หอดอยู่
อืม
พอดีแหละเฮาเอาลงหั่นเฮาก็ขุด
อืมเจ็ดซุยได้วัดมึงด้วยกับปากทออันตรงนั้นนะวัดมึงด้วย
ดิใกล้ๆนี่หน่อยนึง เอาอันนั้นเม็ดนึงอันนั้นน่ะ
เบิ่ง เออใกล้เคียง
เออ พอดีเลย
พอดีป่ะ เออกระซัดรัดแน่หน่อยนึง
เรือฟังแล้วคือ
โอเคจ้ะ
อืม
ในเรื่องในเรื่องในเรื่อง
ได้การได้การ
อืม
ใช้เสียวช่องกระดาษใด
มา เบิ่งเอาเปียกลง
โอ้โห อืม
ใช้เบาเงาคลาดนะมา
อืมอย่าทิ้ง
คือเฮาจะขุดเทะมาขุดเบิ่ง
<laughs>
อ่า
อ่า
อัน
บ่กด
พากันท่องเบิ่งที่นี่นั่น
อืม
บัดนี้น่ะมันจะเป็นทางหัวมันนอนของน้องน้องฝนบัดนี้มีปัญหาบ่มันสิบ่แม่นบ่
เป็นหยัง
ฮะ
บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวแล้วเฮาอัดได้เด้เนาะ
อืม
บ่ได้เกี่ยวดอกนะ
อ่า
เขาอัดตายเลยบ่
เอาอัดอันโอ้ย
หมายไปบ่บุญ
เพราะว่าทั้งนี้ก็เป็นหลังบ้านอยู่แล้วเด้
อืม
อ่าเป็นหลังบ้านอยู่แล้ว
บ่เกี่ยวเนาะ
บ่เกี่ยวมันเป็นโถอันนี้ ห้องนี่เพิ่นกัน
มันก็ต้องปิดตายอยู่แล้ว
แม่น
แม่น
อ่า
มันเป็นทางหัวอยู่แล้ว
มันมายันมาห่ออากาศนอนดมขี่ทุยทุยอยู่
โอ้ยท่ออากาศมันอยู่
บ่ บ่เหม็นดอก
บ่แม่นปานนั้นนะ
อืม
เร็วแล้วบ่ซะ เอิ้นน้องเพิ่นมาเบิ่งนำกัน
อันน้องน้องฝน
อืม
มาพี่มาพี่
มานี่มึงดู
ละ
อืม
กำแพง
อ่า
มาพี่มาพี่
มามานี่มึงดู
เพราะว่าห้องน้องสิเฮ็ดนอนนี่บ่หรือว่าได้ไดน่ะ
อืม จักน้องเพิ่นสิหันไปทางใด
เวลาพังนั้นเขาก็เอาไปพ่น
อืม
นิ่งนิ่งก็พ่น
หน่อยอ่ะมานี่เนี่ยมานี่มาพี่
เบิ่งเบิ่งลักเดียนนี่นะนี่โอเคบ่
มามาเบิ่งลักแลนนะไปพุ่นไปไปพุ่นเออเบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกัน
เออเบิ่งเด้อ
อืมเบิ่งน้ำกันว่ามันตรงบ่หรือจังใดเร่งเบิ่ง
ก็คันยิงตรงก็ตรงแล้วแหละเนาะ
อืม
โอ้มันก็ชุดซำเชือก
หรือว่า
อืม
หรือว่าไม่ตู้บ่
กันแล้ว
เบิ่งน้ำกันนี่แหละเนาะ
มาเบิ่งก็ได้ ได้บ่ได้เด้อขุดบ่บุญ
ได้เนาะ เออเอาบ่บุญลงมือ
ได้บ่
นี่
อันนี้คือหม่องอันน่ะเหรียญนี่เนี่ย เราจะพุดหม่องไหนหม่อง
เพราะว่าถ้าจ้อยที่ อ่าเอาพังอันน่ะท่อของน้ำอยู่นี้แล้วก็เฮ็ดคลองไหลตรงนี้แล้วก็เฮ็ดหัวกั้นนี้
อืม
โอเคแล้วว่าน้องมือไปหายัง
ได้เนาะ
โอเค
เอ
อ่ามา
เขา
อใกล้อยู่ดอก
ขุดจำแล้วเนาะมาแล้วกับผม
เดี๋ยวจำแล้วก็พังเอา
เออ
เพราะว่าเพราะว่าเขาขุดนั่น
เอา
เพราะว่าท่อน่ะเอา
ซื้อ
อืม
ลงอันนั้นน่ะ
แมน
ท่อนี่เขาถมตายเล่นบ่
เอาเจ้าสิเอาคืนขึ้นมาบ่ใช่บ่
บ่แบบถมถิ่มเลยนะ
เจ้าจะขึ้นมาดมบ่
บ่อัน ผมอัพถิ่มเลยนะ
เออเออก็ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละเออ
เออประมาณนั้นแหละอืม
บ่เห็นเลยนะ
อืมประมาณนั้นเพราะว่า
เพราะว่าท่อน่ะมันสิอยู่พี่แล้วเวลาเราลง
เอออันนี้ขุดเพื่อไว้ลงชื่อ
แมนแมน ให้มันสะดวกสบาย
อ่า
ถูกแล้วอยู่หมองนี้เนาะ
อืมมองนี่แหละมติได้แหละ
แม่น
เอาอยู่หมองนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ถือว่าเป็นเอกฉันท์
เห็นลูกศรซี่กี่ได้ไว้ป่ะ
อื
แดงปิ้ง
ม แดงเป้ง
โอ้บ่ได้ว่าติ
อืมวงกลมไว้ก็ได้
ของประตูเนาะ
เออ
เขียวยุ่งๆติ
เออ
หัวของข่อยละส่วนลาย
ฝั่งซ้าย ทางทิศตะวัน
ไปจ้ะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้แล้วพี่น้องเนาะ
ทางทิศตะวันตก
งานได้เลยทั้งนั้นก็ได้
บ่อนนี้ แม่นอยู่บ่อนนี้มัน
โอ้
เออ
อ่าพอแล้วพี่น้องโอเคแล้ว
ห้องหนึ่งผู้ดีบ่ ห้องหนึ่งผู้ดี
เอาห้องหนึ่งด้วยนะ
โอเค
อ่าเดี๋ยวจะว่ากันใหม่พี่น้องเนาะ
อ่าเอากว้างเพื่อไว้ไม่เอาลงง่ายแล้วก็
อืม
อื
แม่น
ม
เออใกล้
แต่
โอเค
อยู่ดอก
ว่าแต่ว่า
โอเคได้แล้วพี่น้องเอ้ย
อันนี้มันยังจ่ออยู่เลยตรงหัวเนาะ
อืม
มันจ่อกับทางนั้นนะ
จ่อบ่ลุง
ตอนนั้นก็แหกคานลงแล้วแหละ
นี่เรื่องนี้นะ
อ่า
เป็นไงหนึ่ง
แหกคานลงแล้วแหละ
มีแต่แหะคานลงรถแล้วได้อยู่
หลังลงไล่แล้วมาตูนเด้
ได้เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ดอก อืม
เม็ดหนึ่งนะอันหน้าตัวนั้นนะ
เขียนมันบ่จบเดี๋ยวจะแทกให้มา
แทกปากมันแล้วนั่นน่ะ
อืมเพราะว่าบ่เตียงแทกอยู่เมื่อกี้นี่
อย่าว่ามันบ่วิดเนาะ
เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้อยู่เบิ่งก่อน นี่
เมื่อคืนนี่พากัน
ได้ได้ได้อ่า
อันโอ้อยู่ฝั่งนั้นโอ้พี่น้องสุดแดนพวกเนาะเมื่อคืน
พอดีพอดี อืม
บ่คำมันเอาลงยากก็จังจังแหวกตืม
อ่า
อันนี้
เสียนเอาลงให้มันนั่นแหละก็จะค่อย
มื้อนี้
แม่นแม่นแม่น
ถมเนาะ
อันนี้แค่
อันท่อของน้ำของ
เทียมจะเฮ็ด
อืม
ในของสาวแตวเนาะพี่น้องเนาะ
จ้อมนึงคือก้นมาข้างไหนบ่ได้
อืม
คันว่าคันว่าเวลาเขาฟังเขาก็ฟังลงลึกๆเนาะปกติเนาะเวลา
อ่า
แม่น
เขาก่อกำแพงมันจังบิด
แม่น
แม่นแม่น
เด้
แมนแมนแมน
อืม
อ่า ฟังลงลึกๆแต่จัง
เพื่อเทกันปงกันเปื้อนอีก
เอาท่อลงลึกแต่เวลา
บ่บ่นี่ได้กำแพงกับพอดีอยู่บัด
อืม
เฮาเอาสมมุติว่าท่ออยู่นี่เฮาก็พอดีเป๊ะเลยนะพอดี
พัง อ่าพัง
เป๊ะเป๊ะ
เป๊ะเลยตีหัวตีหัวเลย
พัง พังลงหัดแม่น
อ่านี่
สิง่าย
เพราะว่าลักหัวนี่เฮาต้องเอาเครื่องกลางอยู่แล้วนี่เครื่อง
แม่น
แมน
กลางไปสิ
แมน
ลักหัวที่เฮาต้องโบกินเปรียบไผนะ
แม่น
อ่าไปที่รถนี่แบ่งคนครึ่งรถ
อ่า แม่แบ่งครึ่ง
อืมแบ่งครึ่งเนาะ
ประมาณนั้น อ่า
แบ่งครึ่ง
อ่า
โอเค
อ่านะ
โอเคเนาะโอเคเนาะ
อืม
เรื่องเรื่อง
ตามนั้นเนาะ
โอเคใช้หันไปนั่งกูได้เอาชิบจกกูได้แม่
ไปพี่น้องเอ้ย
มาแม่เฮ้ย
ที่
อ่าเดี๋ยวจังหวะกันใหม่เนาะ
ชื่อได้ก็
<laughs> บัดพอตกลงแล้วหมู่คือไป
เออ เอามา
เออมาช่วยกันแม่บัดนี่
ไปได้
เออ
เออ
เอาให้บ่เตียงเปิดงานซะจักหน่อยหนึง
ให้บ่เตียงเปิดเปิดงานก่อนเดี๋ยวไปสิมา
อืม แม่น
เนี่ยนี่นะให้ค่อยเปิด
พูด
เออเปิดเปิดนั่นนี่
เนี่ยอื่นก็ไม่ค่อยเปิดแน่
เออกะแนวมันแหละก็มีคือกัน
เฮ้ย
เนาะเดี๋ยวจัง
มีคือกัน
อืม
เดี๋ยวจังสิมาเปิดน้ำ
มีหรอก
<laughs>
เจ้าเจ้าเปิดไว้หั่นแหละเดี๋ยวค่อย
เออ
เปิดไว้ให้ดีแล้วเนาะ
มาเปิดต่อ
อ่าจะได้ฮู้เด้
แม่
มามื้อนี่ยันแล้วอยู่
อ่า
ไปสบายดีแล้ว
บ่ไล่เราตื่นแต่ตี
เอาดีเลย
บ่ไล่มาเปิดตอนเช้าวะ
เปิดตอนเช้ายันแล้ว
อืม
โอ้
อยู่นี่นะ
บัดเพื่อข่อยมาข่อยยันไล่แล้วแมตช์หนึ่งน่ะ
อ่ากลัวเลย
ดีบ่ดีแล้วทอดลงพุ่นติ
แล้วเลย
เอ้าบ่ไล่เรานี่บ่ได้คนธรรมดาได้นี่นะ
แม่น
มีแต่ย่องเนาะ
คนตื่นแต่เช้าติ
คนตื่นแต่เช้าครับ
ว่าบางเทื่อมีแต่ไก่ให้ตื่นก่อนเรา
โอ้ข่อยก็มาบ่ได้ค่อย
โอ้
เอา
ทันได้เดี๋ยวนี้
เออ
ข่อยก็ตื่นแต่เช้าอยู่
มา
อืม
อืม
ฮึบ
โอ้โห
<laughs> เบิ่งเด้อเอ้ย
นะเสียมจกก็ร้อนนะนะอ่า
อืม
อ่าไผเฮ็ดอันนี้ ทีแรกคนบ่มีมีผัวมันได้นี่
ของเบา
อืม
มันของประตูจ้ะ เอาเราก็บ่มีเมีย
อืม เออถึกเดี๋ยวนี้
เอาบ่มีเมียแล้วก็ผู้ชายเด้อเฮ้ย
มันต้องเป็นหน่อยนึงนิดติ
บ่ว่าเราสิเฮ็ด
เอาก็เราได้เห็ดนี่
นั่นแหละจึงว่านะ เออบ่แต่เก่าเพิ่นมักเว้าว่าผ้ามักร้อนแล้วผ้าเข้าขี้เมียง
อืม
ผู้ชายบ่มีบ่มีผัวอันบ่ผู้หญิงบ่มีผัว
อืม อืม
อ่า คล้ายๆว่าบ่มีผู้ผลบ่มีผู้เฮ็ดให้นะ
อืม
อืม
ประมาณนั้น
อืม ตามเพิ่นเว้าดอกข่อยก็ได้
อืม
ก็บุญยืนหน้าจกคักอะดิเนาะ
อืม
เฮ้ยมันบ่ร้อนเนาะ ก็บ่ปานนั้นต
อืมิ ก็มาร้อนก็ฮ้อนมือข่อยเท่านั้นนะติ
อ่า มักอิหยัง
<laughs> ฮะ
แค่หยังเพิ่นเพิ่นว่าน่ะ
แข็งวักหลัง
แข่งงอกหลัง
บ่
ฮะ
อันนี้อันนี้มาจันบางห้องอันนี้
อะไร
กาขี้หาว
ไก่ยาว
เออ
นี่ฮะ
อ่า เดี๋ยวเพิ่นชื่อหยังอันไปให้
การเล่นเฮา
อ๋ออันของเพิ่นนั่น
จระเข้ทองคำ
จระเข้ทองคำบ่มันชื่อเนาะ
จระเข้ทองคำมาให้ว่าทองใส่ก็ว่าตายโปรอยู่
เออ อืมตายก็รู้ โอ้ยหัวสะดอกก่อยก็ได้
แล้วก็เป็นไร
เออ เนาะเอออย่าว่าหลายพอละสำนั้นก็ได้ อืม
แบบนี้เนาะ
คนแรกได้จอยนี่
อืมที่ทุ่มเทขนาดนี้ดิ
คอย คอยมาขุดมองให้เจ้าขี่นี่
อ่า
ว่าซ้ำซ้ำคุดคุมผมขี่เจ้าได้
เอา
<laughs>
ขุดคุมขี่ให้เจ้าได้นี่
เออแม่นอีหลี
ว่าเป็นแฟนด้วยเลย
เออ
เออ โธ่
หายากเลยเนาะ
หายากเลย
แม่นอีหลีสาวจ้อย
เออ
บุญเจ้าได้นี่นะ <laughs> บอกตรงนู้นแหละ
บุญจักบาปเลย ถ่ายบลงเพลง เออ
บุญเจ้าจ้อยแต่บาปเจ้าเด้
ตันจูรู เพราะตอนนั้นมันอยู่น้ำช้างกันนะ
เออตอนนั้นโทษเฮาบ่ได้เนาะ
เออสิตันบ่ตันมันอยู่น้ำช้างขี่มือช้าง
อ่า ลงบ่ลงแม่น
เขามีหน้าที่คุดให้อย่างเดียว สิลงมาลงต้องโทษช้าง
โอ้ยไม่ได้ นี่กลัวได้ก่อนก็ได้
อ่า
ถ้าอยู่หนาดินมันอ่อนอยู่
แม่นแม่น ยังไงหลังตุยด้วย
คุมทรัพย์จัก
คุมชับดีจัง
อ๋อผ่าขี้ริ้ว
ห่อท้อง
ผ่าขี้ริ้วห่อผ่าขี้ริ้ว
บ่ได้จะผ่าทำไมเนาะ
ปากกินดิห่อกิดิน
ยันผ่าทำไมมันฟังไม่เนาะ
หัวแล้วเคย
อ๋อเฮ้ยเสือยังเฮ้ย
เนาะขึ้นยาวแต่
เสือคนบ่นี่ เสือมีตู้ เอาคือจะคือจักจะมาฝังไว้บ่
ส่วนเพิ่นอยู่นี่
เออ
ก็ว่าอยู่
เอ
พ่อเท่เนี่ย
อ
เนาะ
อืม
พูดไปคุณมาพ่อ พ่อมินนี่
พ่อนี้
เฮ้ย
บ่ได้เลยเนาะ
ตายเลย พ่อตึม
อืม
เรียบร้อยอ่ะ
อืม
แล้วเลย
ได้เลย
เพราะฉะนั้น
ได้ตอนนะ
ในร่องมันหน่อยเนี่ย ได้แล้วติ
ได้แล้ว
ในร่องมันละ
อืม
นี่ก็ได้แล้วนี่ก็ได้แล้วบ่ได้แล้วโอ้ก็ว่าจะโดนนั่น
อืม ว่าแล้วนะ
โอ้มีแต่ผ่าขี้ริ้วดีนะเฮ้ย
เอาเฮ้ย โอ้
มันเป็นผักขี้ริ้วห่อทองนี่
อืมพระ
ผ่าขี้ริ้วห่อผ่าขี้ริ้ว
พระขี้ดินห่อขี้ดิน เอาเฮ็ดห่างไว้แล้วทั้งนั้นก็ได้ พร้อมบืน อ่าน่าสิได้เอาไม้ขึ้น เนาะ อืมตัวนี้มติ เรื่องห้องน้ำว่าสั้นซะ
อยู่พุ่นก็เรียบร้อยไปเบิ่งแล้ว
อืมลงเลย
เป็นตืด
เบิดแล้วบ่น่ะ
วาย
โรงเรียนได้ป้า
เสา หามเขาหัวเบิด
เออ เดี๋ยวเลิศนั่นเลย
ดูเป็นได้หล่นจกแล้วเป็นชักประคางไงก็ได้
ไปสันบานนี่
ไปละ
ไปแล้วบานนี่ <laughs> ไปแล้วบานนี่ไปเด้อ <laughs> อยู่รีเมียงเจอกันคลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวสิมาเข้าอยู่
เออ เออ
อ่ายามแรงๆนี่มันจังได้เงื่อแน่
เออ
เนาะได้อยู่หรอกแต่เบิ่งรถต่อไปนะ
ต่อไปว่าใจเย็น
ค่อย <laughs> พี่น้องขอบคุณขอบคุณอะไรเนาะอ่าก็ คุยเรื่องของน้ำเนาะหลายผู้หลายคน เอฟ ซี เพิ่นก็ อ่าเห็นดีน้ำตรงที่ว่า อ่าทางเบาเตียงอ่าคุดแล้วก็คุยกันแล้วก็มีทางพ่อเพิ่นโทรมาบอกเมื่อเช้านี่พี่น้องเนาะก็ว่า อ่า ให้เอามองนั่นแหละว่าซั่นเนาะแต่ว่าอยู่ไกลแล้วมันญาติมันบ่ไหลว่าซั่นในอนาคตข้างหน้า อย่ามันติดมันหันมันนี่แหละเนาะมันยากไปพี่น้องขอบคุญขอบคุณในไลน์สำหรับคลิปนี้ว่าต้นก็ขอจบลงเพียงจำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าเนาะสำบายดีเด้อ